ผมเนี่ยเป็นตำรวจมาอยู่หลายปีนะ แน่นอนว่าการเดินหรือการวิ่งเนี่ยคือส่วนสำคัญของการไล่จับผู้ร้าย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าวิธีการเดินเบื้องต้นนั้นเป็นยังไงเราต้องก้าวเท้าขวาแล้ว เอาพลาดแล้วเหรอเป็นแค่เลเวลแรกนะ มาผมจะเป็นตำรวจที่เดินไปจับผู้ร้ายหนีไปกัน หน้าทีมแม่เป็นไง ยังทรงตัวอยู่แล้วก็เดินด้าโอ้โห มันเดินแล้วทำไมมันหน้าทิมอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวนี่คือมาอยู่บนรถเลยเหรอก็เดินมันจะไปยากอะไรก็แค่ก้าวเท้าขวาแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวาแล้วก็ก้าวเท้าซ้ายแล้วก็ก้าวเท้าขวามันเนบไปไง มันจะไปยากอะไรแล้วคุณผู้ชมแค่เดินใช่ปะ นี่เป็นการเดินขึ้นสิ่งกีดขวาง ไปคุณตำรวจผมจะพาไปจับโจรการเดินน่ะเป็นพื้นฐานของมนุษย์อย่างหนึ่งมัน ก็แค่เดินให้มันตรงๆมันก็ไม่ได้ยากก็ก้าวเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาให้มันตรงจังหวะกับทีนะแต่ทีมหนึ่งแล้วก็สองซ้ายขวาซ้ายแล้วก็หนีไง
I believe I can.
เดินบนต้นไม้ละอ่ะเท้าขวาก้าวไปยาวๆหน่อยยาวด้าก้าวยาวๆก้าวอีกตัด ก้าวไปก้าวยาวๆนะ จ้าจ้าก้าวยาวๆก้าวไปยาวๆไปก่อนแล้วก็ก้าวอีกครั้งเฮ้ย มันต้องพลาดแหละมันก็แค่เดินก้าวไปยาวๆอืดแล้วก็อีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่งได้แล้ว ก้าวก้าวก้าวเท้าขวาเท้าซ้าย นั่นแหละโอ้โหทิ่มปักลงไปเลย เดี๋ยวน้ำเพิงเอาหนังน้ำเพิงไม่ใช่ดีกว่าเอาละ ตอนยอน แต่ละแต่จึงแต่จึงแต่จึงแต่ละแต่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 จึงแต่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  จะได้ดับไหมไฟเนี่ย ป้านี่บ้านไม้เป็นหมดแล้ว เดินดีๆ เท้าขวาค่อยๆ นั่นแหละแล้วก็ค่อยๆ นั่นแหละค่อยๆไป ทำไมคนมันตัวยก ซ้ายแล้วก็ขวา มีจังหวะเป็นไงโอ้โหเดิน โอ้โหมันไม่ยากคุณผู้ชม เกมนี่มันออกแบบมาเนี่ยมันก็แค่เกมเดินใช่ปะถ้าเราเดินให้ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอเราก็จะมันก็แค่เกมเดินใช่ปะถ้าเราเดินให้ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ